บายดีน้องพี่น้องเนาะมาพบกับเติร์กพ้นชาแนลอคือเก่าพี่น้องวันนี้มาอยู่ตอนบรรยากาศแรงแรงตะเวนงามๆพี่น้องอยู่แคมหน้าพี่น้องอยู่ที่สะพานแถวเวีนนี้สะพานพุทธนาอพี่น้องเนาะอยู่น้ำแม่น้ำเจ้าพญาเนาะเพื่อนว่านาะพี่น้องเห็นบรรยากาศบอกสีไม่เลือกคนสินขาเนาะเพ่นสีหลากมากนาอพี่น้องเนาะซึ่งว่า เบาเตยพ่นเองกับบเคยเห็นบอเคยพบเคยพอจะเกลือเนอะาะครั้งแรกในชีวิตที่ว่าได้มาสะพานแห่งนี้เนาะกับเป็นที่ว่าตื่นตาตื่นใจเนะาะกับครั้งแรกคือว่าเลยกัสิตื่นเต้นจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเฮาบอเคยพบเคยเห็นบ้านเมืองเฮามันบ่มีจังซี่ไม่เห็นบ้านเพิ่นกับสีกูซื้อแปลกๆแกนะ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะกับนี่คือสะพานพุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือว่าได้พาพี่พาน้องมาเบิง่ง ก็ยังไอเอฟซีเนาะอยู่ฝั่งล้ารั่วอยู่ต่างประเทศได้ไดที่เห็นคลิปนี้ก็มาเบิ่งนากันพี่น้องเนาะว่ารุ่นไปนากันว่ามันสีงามหรือว่าสีจังได้กะเบิ่งไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเนาะ<ช>ตัวนี้คือประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้ดๆๆๆอกะซีมี่ครูคนหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะเกิดกะซีมาไายลูกใครยังไปเนาะบรรยากาศยามแรง าพได้ทตีว่าพิดผลาขอไัยก็ขอโทษด้วยพี่น้องด้วยเพราะว่ามือใหม่ฮดเหตเพ่งเฮ็ดยุทธ์เปิร์มือใหม่เฮียนเหตดเฮียนตัดต่อเฮียนทายภาพเนาะยันว่าใจหักอยากส้างอยากนำเสนอสิ่งที่เฮาเห็นแต่ละว่าแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะบ้านเพิน่นบ้าน,านเนามันเป็นอย่างไ๋เฮ่าก็อยากให้ผู้คนได้เห็นเนาะในตัวโลกเนี่ยว่าบ้านเพิ่นเป็นจัางซี่บ้านเฮาเป็นอย่างสี่เด้อทายถอดวิธีชีวิตของคนแต่ละกลุมเนาะ ก็เป็นใดๆกันเนาะนี่คือสะพานเนาะสะพานปูดเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่างามหลายเนาะพี่น้องเนาะที่เป็นเล็กเนาะเป็นโคกงสร้างนี่ว่างามเนาะพี่น้องเนาะบผู้ว่าผู้ใดเด้เป็นคนเห็ุนี่คือว่างามแต่เนาะถึงว่ามีครูมีคนหลายแนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปนำกันพี่น้องผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวก็มีแต่ผู้งามงามเนาะพี่น้องเนาะคนบ้านเพิ่นเนาะ ไอ้ตัวบ่าวผู้สาวที่คนโข้นสดกระปุกๆไมีแฟนกระปู้ๆน้องเฮากันมาเบิ่งบรรยากาศที่ว่าผู้บ่าวผู้สาวาอืนาาวว่นมักมาอยู่มาเล่นกันเนาะที่ว่าเป็นแหล่งเาเอ,อิดในยังแหล่งเซลฟี่แหล่งที่มาถ่าย,ยรูปสวยๆเนาะโพสลงโอ้น่นสิเป็นเรือสซ้ำล้านเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคนท่องเทียเท่ยวเนาะหูข้นเต็มเรือเลยเอาเป่าข้นกับก่เคยเห็นจักเทือ่นอเนาะนี่คือแม่น,มน้ำเจ้าพระยาเนาะ กางามเน,ะนนะาะพี่น้องเนาะพาชิตกำลังโชคดินเนาะตัวเ้าเป็นคนบรรนนกบรรน,นากอะเรเคยเห็นบรเคยพออย่อจนะักเตืานเนาะพี่น้องเนาะโอ้นี้คือสะพานพุทธเนาะพี่น้องเนาะตัวูโค่นกับล่วงหลายเนาะพี่น้องเนาะมาหนาไรต์นี่คือวิวแม่นม้ำเจ้าพระยาเนาะสีมีเรือสำรานเนาะมีหนักตรงเทียเท่ยวเต็มเรือเนาะนี่คือเศรษฐกิจประเทศไทยเนาะที่เพิ่น สร้างรายได้โดยทุกทางเนาะมีทั้งน้ำทั้งบกเป็นสามารทกบเพ่งการหลายเนาะพี่น้องเนาะว่ามือนี้ก็ดีใจแฮกเนาะที่เด็กที่มาเยี่ยมมาเบิ่งมาเหยียบครั้งแรกในชีวิตเนาะเอาก็เป็นคนลาวเนาะที่มาอยู่ประเทศไทยเนาะกับได้เห็นสิ่งใหม่ๆแตกต่างกับบ้านเนาหลายเนาะนี่คือแสงพระอาทิตย์กับรังสิตโต๊ะดินเนาะงามแห้งเนาะพี่น้องเนาะ บางพุคนก็สิเป็นวัดหน่อยวัดยาก็บบูหูเด้อมันบ่อใดเห็นเราซื้อซื้ออิฟซีทันใดคนใดที่เห็นคลิปนี้ก็คอมเมนต์ใดเด้ออันผู้ใดหูวัดนั่นซื้อยังเนาะเนาก็บว่าตามทีความเป็นจริงภาพในภาพมันบรรยายเนาะเป็นว่านี่เรือส้ำราญเนาะพี่น้องเนาะโอ้คนเต็มเรือเลยเปิดนั่งกินเข่ากินอาหารอยู่เทิงบนวัลเปเนียร์ยังเนาะโ ก็จะเป็นเรือแก่บรรทุกอีกอย่างหนึ่งอ้เป็นเรือใหญ่เนาะพี่น้องเนาะโอ้เห็นบ่พี่น้องไกลๆกูโค่นนางโอ้งามแห้งพี่น้องเนาะเกิดมากอบพูดคุยอยู่ก็เห็นก็ดีเห็นมันนี่แหละโอ้ส่งนว่าดีใจแห้งเนาะบ่าวค่นก็ดีฝ่ากค่นไหลกค่นแช่เนี่ยเด้อช่องบ่างเตยพค่นชาแนลเนาะเฟิงพี่น้องเบิ่งความแตกต่างเนาะที่ว่าพูดคุยอยู่ก็เห็นก็ได้เห็นนะพี่น้อง ใจแห้งเนาะที่ได้มาอยู่ประเทศไทยที่ว่าได้มาเพิ่งบุญบารามีของเพิ่นเนาะใส่ชีวิตอยู่ประเทศเพิ่นได้ท้ามาหานกินอยู่ประเทศเพิ่นก็ดีใจแห้งเนาะพี่น้องติว่าสภาพในนี้ก็มีผู้มีคนร้ายเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ,อลูกเป็นหลานฝาก เป็นกำลังแห่งใจหงให้นเลยเด้อคนเห็ดคลิปไม้เปิดช่องไม้เนาะพี่น้องเนาะคลิปปาดประกานใดก็ขอโทษขออภยัยเนาะมือไม้ฮัดเห็ดฮัดสางเนาะพี่น้องใจหักในกันอยากเห็ดยูทูบเนาะมีความฝันมาหลายปีเลยอยากสร้างคลิปอยากสร้างยูทูบแต่ว่ามือนี้ก็ได้เห็ดได้สร้างมีความฝันกับต้องลงมือเห็ดเนาะคือคเพื่อนว่าเนาะคันเห็ดมันกระเกิดดอกออกผลเนาะเข้ากัน ต้องได้ลงมาเฮ็ดจังมือเพราะว่าฟันไหวแล้วเรือวัดสิงสีได้หรือบอ่ได้หรือวัดซิม,มี่ครับหรือเอฟซีที่ตามเบืองหลายเบืองหน่อยกัขึ้นอยู่ที่ว่าหมักคลิปห้าวบอหมักในตัวต้นห้าวบอเนาะคจ้าสิบเบาเบาเกียงบันไดเนาะพี่น้องเนาะ,ะมา,ามเนาะเบาเพราะห้าวกัเห็ดใหม่เนาะ ก้บุมมีประสบการณ์หลายคือว่านแหละกะสิพยายามเหตุคลิปดีๆเนาะนำเสนอสิ่งดีๆให้พี่น้องในเบิ่งความเออบ,บ,บ้านเิ่น,นเป็นยังไงบ้านโตเป็นยังไงจยางสีนะให้เอฟซีด้เบิ่งเนาะที่ว่าอยู่นอกอยู่ในเนาะอยู่บ้านเน่าเพราะอยู่ต่างประเทศเพราะอยู่ไซค่กะแตเห็นคลิปนี้กับฝาก,ก็ไหลก็แช่ในเะด้อเป็นกำลังแห้งใจเราจะได้สู่จะได้เห็ุคลิปต่อไปเนาะ รถล่างแลนเนาะพี่น้องเนาะแท็กซี่โอ้ไล่ทั้งคนเป็มีแต่ร์กูต่คนโอ้ยพี่น้องถึงว่าตอนนี้ห้ากระย่างมาใกล้เจออลไรพี่น้องเลยตอนนี้กะทั้งทีมงานในโบจากยู่ไซสิลงทีบก็เราบอโออ้นยังพี่น้องนี่มันเลื่อยยังพี่น้องนี่เบิ่งซอยกันเนยพระเจ้ากระโบกเนาะเจ้าก็เออหนูเอื้อยังลากวันถูกสินผายยังเนาะ เทากัาขค้นเคยมากครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะว่าความไซซ์ซื้อเนาะนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะครั้งหนึ่งได้มากในชีวิตเทากับือว่าเป็นพุญนของเขาแลนะ้วเนาะเด็กหน่อยบรนหนอกบรนหน้าเนาะไหนมาอยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่เนาะการใช้ชีวิตกะสิแตกต่างไปแน่นอยนนึนงเนาะพี่น้องเนาะกันคนเท่ากับทำมาหากินเนาะพี่น้องมันก็สิแตกต่างคนเท่าอยู่ไสซกับการบอกการจากันไปกันมากัน หนุ่กันถือมันก็สิบุคือกันเนาะเพราะว่าแต่ละเมืองแต่ละประเทศมันก็สิบุคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคนไทยใจดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อไปใส่มาใส่อย่างเมือนี้มาบ่จำทางบ่ได้บุหูมองบ่เออซิมามองนี่มองนี่ถามพี่พี่เพื่อนเพื่อนกระบอกเพื่อนกันแนน้ำก็คือว่ามีน้ำใจเนาะเติมเพื่อนโฮมทางเติมเพื่อนโฮมโลกจากประสบการณ์เดียวว่าเฮ้าสัมผัสมาก ก็ซื้อว่ากระสอบใจแห้งเนาะจังไรกับผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อเ <Okay. S 1> สร็จีนีกำลังแรงใจใหเห็ดต่อเนาะพี่น้องเนาะโอ้ mm hmm. มีแต่เลือแลนไปแลนมาเนาะพี่น้องเนจาจักเลือดยังแน่เปน็นยังแนเนาะถึงว่าเบา mm hmm. เตยพ่นกับบูฮูเนาะพี่น้องเนาะ,ะขอะโจนคอให้เนาะ วัามานี่กะไอพ้นเด้วมาอยูสภาพแห้งนี้กะเป็นพุนวสนาแห้งน,นอ,พอพี่น้องเนาะภะษีล่าไปเทียงสานีนอพีีน้องนอคลิปหนาจังพอ,อ,อก,กันเด้ออยขอกล่าวเข้า่าสบายดี